เขาก็น่าจะมองเห็นนะครับว่าเราน่าจะ คุยกับน้องเอิร์ธแล้วก็ น่าจะลองลองคุยดูนะครับก็คือพี่จุ๊บนะครับวันนี้ก็อยู่ในงานนี้ด้วยก็เลยแนะนำนะครับประกอบกับ ก็แนะนำให้ให้เอิร์ธด้วยเหมือนกัน
อ๋อ นะ
พี่จุ๊บเป็นรุ่นพี่แอร์การบินไทยของเอิร์ธนะคะ
พี่จุ๊บมาไหมวันนี้
ค่ะ
มา
มา
พี่
ค่ะ
ด้วยพี่จุ๊บ
จุ๊บอยู่ไหน พี่จุ๊บอยู่ไหนครับ
ถ้าไม่มีพี่จุ๊บก็ไม่มีคู่เราวันนี้
พี่จุ๊บ พี่จุ๊บยกมือนิดนึงครับพี่จุ๊บอยู่ไหนฮะ
อยู่ไหนคะ
คอย follow ครับคอย follow หาพี่จุ๊บให้เจอครับในงานนี้พี่จุ๊บคือผู้ที่ทำให้เราได้มากินซูชิกันในค่ำคืนนี้ฮะเราต้องปรบมือให้พี่จุ๊บครับ พี่จุ๊บอยู่ไหน
อยู่ไหนเอ่
อยู่
ย
เสียงปรบมือให้พี่จุ๊บก็ได้
อ๋ออยู่ตรงนู้นพี่จุ๊บขอเสียงปรบมือให้พี่จุ๊บเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่จุ๊บ
ขอบคุณมากๆเลย
ข้าวข้าวมันไก่วันนี้นี่พี่จุ๊บเลย
ค่ะ
ค่ะก็พี่จุ๊บแนะนำให้รู้จักกันหลังจากนั้นก็คุยไลน์ตามที่สัมภาษณ์ไปตอนนี้นะคะ
อืม ใน presentation เหรอฮะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเราก็ยังเป็นแอร์การบินไทยอยู่ช่วงที่คุยกับคุณเปรมแรกๆใช้เทคโนโลยีช่วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นนี่มี FaceTime ไหม
FaceTime ตลอดเลย
ใช่ไหมเพราะว่า
เป็นคู่รักออนไลน์เหมือนกันนะ
ตอนประเทศ
ใช่เพราะจริงๆการ
ใช่
FaceTime เป็นอะไรที่ผมกลัวมากเลยเพราะภรรยาจะ FaceTime ตลอดเพื่อดูว่าฉากหลังเนี่ยอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงแรมหรืออยู่ที่ที่เราต้องอยู่จริงๆหรือเปล่านะครับแต่
รู้หมดเลยนะคะ
แต่สำหรับคุณเปรมที่ทราบมาว่าเขาไม่มีความเจ้าชู้เลยรักเดียวใจเดียวมากๆอันนี้จริงเท็จประการใดนะเลย
ทราบมาจากใครคะเนี่ย
เอามีนักข่าวต้องรู้ดิของพวกนี้
จริงค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ว้าว
คือถ้าผ่านสายตาคุณพ่อเอิร์ธไปได้แล้วก็ถือว่าผ่านฉลุยค่ะ
ใช่ไหม โอ้โห
ใช่ไหมคะญาติญาติเห็นด้วย
และ
เจ้าบ่าวยิ้มแป้นเลยค่ะ
ใช่แล้วถามคุณเปรมเนี่ยฮะพอได้คุยได้สักพักหนึ่งจากคนรู้จักมาเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนเสร็จท่านอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะขยับจากเพื่อนไปเป็นแฟนแล้วก็มาถึงวันนี้มาเป็นภรรยาของเราครับ
ค่ะ
เดิมเดิมเดิมทีเนี่ยก่อนที่เราจะคุยเนี่ยเราก็ทราบประวัติของคุณเอิร์ธเขาอยู่แล้วก็รู้สึกตัวเองไปเองว่าก็อยู่สูงนิดๆนะครับ
อ๋อ
ก็เลยคุยเหมือนว่าเป็นเพื่อนนะครับเพื่อที่จะมีสังคมที่กว้างขึ้น
ครับ
แต่พอได้คุยไปเนี่ยรู้สึกว่ามุมมองของเขาเนี่ยมันเติมเต็มของเรา
ค่ะ
นะครับทำให้เราได้
อืม
จากโลกที่แบบถูกการ command สั่งอย่างเดียวนะก็ได้เห็นในการ create อะไรใหม่ๆ
ครับ
นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เออเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วรวมถึงคุณเอิร์ธเนี่ยเขาเป็นคนที่ เอ่อ สอนในมุมมองหลายๆอย่างในชีวิตที่ผมที่ผมเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ผมยังยังยังไม่มีเขาสามารถเติมเต็มได้ครับ
โอ้ ครับตกลงนี้ได้ภรรยาหรือได้ครูครับเนี่ยวันนี้
แล้วได้
ภรรยาคู่ชีวิตคู่คิดค่ะ
อ๋อเป็นคู่คิดนี่เองนะครับมุมน้องเอิร์ธดีกว่านะครับคืออันนี้ต้องต้องขออนุญาตเปิดใจให้พี่เปรมทราบนิดหนึ่งครับมามาแซวกันเล่นๆกันไม่ได้แล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
สมัยที่ผมเรียนจุฬาเนี่ยผมเป็นรุ่นพี่น้องเอิร์ธอยู่ปีนึงเนี่ยนะ สมมติว่าผู้ชายจุฬาสักสิบคนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นกระเทยไปสักสองคนเหลือแปดคนในแปดคนมีเชื่อหรือไม่ว่าเท่าที่ผมรู้จักในแวดวงนะครึ่งหนึ่งประมาณสองคนครึ่งจะต้องหลงรักน้องเอิร์ธอยากจะลองจีบน้องเอิร์ธอยากจะให้น้องเอิร์ธเป็นแฟนแต่เขาไม่เคยเลือกคนพวกนั้นเลย ยังไงถึงมาลงที่พี่เปรมของเราได้ครับ
ต้องบอกว่าพี่เปรมเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ
อืม
สิ่งสำคัญก็คือพี่เปรมเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเออได้เข้าไปสัมผัสกับครอบครัวพี่เปรมทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ๆทุกคนน่ารักมากๆนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เป็นครอบครัวที่สามารถเป็นต้นแบบชีวิตให้พวกเราได้
ครับ อืม
โอ้ดีจังเลย ทราบมาพอพูดถึงครอบครัว ทราบมาว่าคู่บ่าวสาวของเราทั้งคุณเปรมแล้วก็เอิร์ธเนี่ยนะคะเป็นน้องคนเล็กสุดของครอบครัวเลย
นั่นสิ
วันแรกที่ได้ไปเจอครอบครัวของแต่ละฝ่ายรู้สึกยังไงบ้างคะ
ของเอิร์ธก่อนแล้วกันนะคะจริงๆแล้วคุณเปรมเป็นครอบครัวคนจีนนะคะเราก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าลูกคนเล็กครอบครัวคนจีนพี่น้องห้าคนต้องโดนหนักแน่นอน
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือดูตำนานรักดอกเหมยมาก็เยอะนะคะเอ่อเมืองกุหลาบส้มอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นแต่แบบนั้นใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่างานครั้งแรกที่ครอบครัวของคุณเปรมนะคะจัดขึ้นคืองานปีใหม่แล้วเรามีโอกาสได้ไปสะใภ้พี่สะใภ้เราเป็นสะใภ้เล็กใช่ไหมคะ
เออ
เฮฮามากผู้หญิงนั่งดิ้งเต็มที่นะคะกินอิ่มหนำพี่เปรมพี่ๆนะคะนั่งดูแลมากๆเลย
โอ้น่ารักมาก
ครอบครัวน่ารักมาก
ครับ
ประทับใจมากค่ะ
ค่ะ มาถึงเจ้าบ่าวผู้โชคดีแล้วเจ้าบ่าวล่ะคะรู้สึกยังไงคะ
ผมก็ได้ยินมาแล้วว่าคุณพ่อเนี่ยห่วงมาก เราก็เราเกรงใจ
ครับ
เราเกรงใจแต่ว่าภาพแรกที่เจอนะครับไปเจอที่เมื่อสองปีก่อนวันเกิดผมครับสิบสามกันยา
จำวันที่ได้ด้วย
ภาพแรกที่
จำวันที่ได้ด้วย
จำได้ครับ ภาพแรกเห็นนี่คุณพ่อหนุ่มกำลังช่วยลูกนกตัวหนึ่งเราก็คิดว่าโอ้ไม่น่าจะเหมือนที่คิด
อ๋อ
แต่พอหลังจากนั้นมาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งคุยที่บ้าน
ครับ
คุยกันจนถึงเกือบตีสามนะแล้วคุณพ่อก็ให้ให้ซีดีมาหนึ่งแผ่น
ซีดีอะไรครับ
เป็นซีดีการประหารชีวิตจากทั่วทุกมุมโลกแล้วก็ให้ผมกลับบ้านไปพร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาบอกว่าชอบที่ไหน
โอ้โห
ท่านมองยาวมากเลยนะคะคุณพ่อ
โอ้
ก็รู้สึกว่าโอ้
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่ธรรมดานะที่ประจำอยู่ที่ลพบุรีนะส่วนน้องเอิร์ธนี่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็เดินทางไปไปมามาพักหลังนี่ไปไปเปิดตลาดเมียนมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเจอกันยังไงจะแบ่งเวลายังไงวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็ต้องวางแผนดีๆค่ะต้องจัดเวลาให้กันมากขึ้นทั้งสองฝ่ายก็สำคัญ
สำคัญแปลว่าการที่จะมีลูกจะเร็วๆนี้ไหม
อันนี้ให้เป็นตอบค่ะ
คุณเปรมฮะยังไงดีครับ
คงอีกสักระยะหนึ่งครับ
อีกสักระยะหนึ่ง
ครับนี่ก็อยู่
อ่ะก็ลองติดตามตอนต่อไปนะครับแล้วมาถึงช่วงท้ายนี้นะครับคุณโน้ตครับ
ค่ะก็อยากจะให้ทั้งคู่บ่าวสาวนะคะได้พูดถึงความรู้สึกความในใจมีอะไรที่อยากค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ของครอบครัว พี่เปรมนะคะ ที่ต้อนรับเอิร์ธอย่างดีนะคะ ก็ ขอสัญญากับคุณพ่อคุณแม่นะคะว่า รักกันเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่รักกันนะคะ
ครับผมก็กราบขอบคุณนะครับท่านหม่อมราชวงศ์เปรมจิตจิตรพงศ์นะครับ ท่านประธานพิธีนะครับพลเรือเอกสุวรรณ ตันสุวรรณรัตน์นะครับแล้วก็ภริยานะครับท่านพลตรีคณิสรกล้าหาญนะครับแล้วก็ภริยานะครับคุณพิทักษ์มีสีมานะครับที่สละเวลามีค่านะครับมาร่วมทำงานเป็นเกียรติในงานของเรานะครับรวมถึง ญาตินะครับทั้งฝ่ายของน้องเอิร์ธและก็ฝ่ายผมนะครับเพื่อนญาติสนิทนะครับผู้บังคับบัญชาทุกท่าน นะครับวันนี้ผมรู้สึกซาบซึ้งมากนะครับแล้วก็ขอสัญญาว่าจะเก็บความทรงจำนี้นะครับเอาไว้นะครับตลอดไปครับ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับก็ในวันคำมั่นสัญญาครับจากชายชาติทหารนะครับเราจะเชื่อเหลือเกินว่านั่นคือความจริงอย่างแน่นอนนะครับและในโอกาสนี้ก็ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้กล่าวขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้สักครู่ครับเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับไม่เราไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ นะครับสิ่งใดที่ทำบกพร่องผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้นั้นก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความรักที่ดีทุกคนครับขอบคุณครับ